สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ Thai Angel Investor dot com นะครับ คลิปนี้ผมจะให้เงิน ผมจะให้ธุรกิจ ผมจะให้ลู่ทางทำเงินกับคุณถึงบ้านนะครับนะมาดูว่า Thai Angel Investor dot com เนี่ยจะทำเงินอัตโนมัติได้ยังไงนะ ผมจะมาแชร์วิธีการให้คุณนะครับ ขอ share screen แป๊บหนึ่งนะนะครับ Thai Angel Investor dot com เนี่ยเป็นระบบแพลตฟอร์มที่รวมธุรกิจนะครับที่น่าลงทุนไว้นะฮะขายบ้านขายทองขายที่ดินนะครับ ขายรถนะฮะลงทุนโรงไฟฟ้าเอ่ยนะครับ ค้าขายนำเข้าส่งออกเอ่ยนะขาย robot โอ้โห อะไรลู่ทางทำเงินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ใน Thai Angel Investor dot com นะคราวนี้คุณจะใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มนี้ได้ยังไงนะ ผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ตอนนี้ผมรับสมัครตัวแทนอยู่นะครับ วิธีการนะครับ ถ้าคุณสมัครตัวแทนนะครับ คุณจะได้อะไรนะครับ คุณจะได้รหัสตัวแทนนะ หนึ่งคือ คุณจะได้รหัสตัวแทนแล้วก็ได้หน้าเว็บไซต์เป็นของคุณเองนะครับนะย้ำนะ คุณจะได้รหัสตัวแทนแล้วก็เป็นหน้าเว็บไซต์ของตัวคุณเองนะครับนะอย่างผมเนี่ย thai angel dot com slash ถาวรนะครับ อย่างคุณก็ thai angel dot com slash อะไรก็ว่าไปนะครับ ในกอในขอในงออะไรก็ว่าไปนะครับนะก็จะเป็นหน้าของคุณเองนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ได้รับรหัสตัวแทน คราวนี้พอคุณเป็นตัวแทนจำหน่าย คุณเป็นรหัสตัวแทนแล้วนะครับ คุณเพียงแค่มีหน้าที่ก็คือส่งลิงก์เนี่ยไปให้กับกลุ่มลูกค้านะครับนะคุณคุณเพียงแค่เนี่ยส่งลิงก์เว็บไซต์เนี่ยไปให้กลุ่มลูกค้า ทาง Facebook ทางทุกสื่อออนไลน์ที่คุณมีทางทาง ไลน์ ทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณก็แค่ส่งลิงก์เว็บไซต์นี้ไปนะถ้ามีลูกค้าสนใจนะครับ จะมาซื้อที่ดินนะครับ มีลูกค้าสนใจจะมาซื้อที่ดิน มาซื้อบ้าน มาซื้อรถ มาซื้อทองนะครับ ผ่านรหัสตัวแทนของคุณนะครับ คุณก็รอรับค่าคอมมิชชั่นนะ แค่นี้เอง เพราะว่าระบบบริษัททำงานแทนคุณในการประสานงานดีลเจรจาเอกสารทุกอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ คุณเพียงแค่แชร์ลิงก์เว็บไซต์นะครับ แล้วก็นอนรอรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ หลังจากบริษัทปิดดีลแล้วนะ ง่ายไหมครับนะง่ายนะ ค่าคอมได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดู ค่าคอมเนี่ยผมให้คุณสูงสุด ในแต่ละธุรกิจนะครับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติ บริษัทขายที่ดินนะครับ ห้าสิบห้า ล้าน ค่าคอมบริษัท หกเปอร์เซ็นต์ นะ สาม ล้านนะครับ คุณเนี่ยเพียงแค่แชร์ลิงก์เว็บไซต์เนี่ย คุณได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่แสน นะ แค่แชร์ลิงก์เว็บไซต์เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยบริษัทดิวติดต่อเจรจาทำเอกสารนู่นนี่นั่นเบ็ดเสร็จนะ แต่ถ้าคุณอยากได้เยอะมากกว่านี้อ่ะ คุณอยากได้มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณก็ต้องมาวิ่งเต้นทำงานมาหางาน มาทำงานร่วมกับบริษัทนะครับ แต่ถ้าคุณแค่ออนไลน์แชร์ลิงก์เว็บไซต์เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะ เยอะมากนะครับ นี่คือสิ่งที่เราให้คุณนะครับ โอกาสที่คุณจะมาร่วมค้าร่วมทุนกับจีน โอกาสที่ไปเปิดหูเปิดตาดูงานต่างประเทศนะครับ เป็นพันธมิตรร่วมค้ากับเรานะครับ เปิดแล้วนะ คุณก็มาดูในข้อมูลในเว็บไซต์ใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook ในทุกสื่อโซเชียลที่เราลงไปนะครับ คุณก็จะเห็นว่า โอเคเราทำอะไรกันอยู่นะครับ นะ คุณก็มาดูได้นะครับ คราวนี้การสมัครนะครับ ถ้ากรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือเป็นนักลงทุนอิสระก็ส่งแค่ทำทะเบียนบ้านนะครับ บัตรประชาชน แล้วก็แหล่งที่มารายได้มานะครับ ไม่ใช่ว่าไปทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยเราก็ไม่รับนะครับ คุณต้องทำมีแหล่งที่มาของรายได้ที่มันชัดเจนนะครับ ว่าคุณทำยังไงเป็นพนักงานบริษัทกินเงินเดือน หรือเป็นเงินเก็บ หรือเป็นมรดกอะไรก็ว่าไปนะครับ ต้องมีแหล่งที่มารายได้ที่มันชัดเจนนะนะครับ กรณีเป็นบริษัทก็หนังสือรับรองกรรมการนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะ คุณทำธุรกิจอะไรก็ว่ามานะครับ ก็ส่งมาที่เมลนะครับ info at thaiangelinvestor dot com หรือ ไลน์ นะครับ คลิก add line ตรงนี้นะ คลิก add line สแกน คิว อาร์ code ส่งมานะครับ เพียงแค่นี้เองนะ ค่าบริการสมาชิก ยุคโควิดนะครับ นะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นเองนะครับ ค่าบริการสมาชิกต่อปีนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย โทษที หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ พูดตัดไป หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้เฉพาะยุคโควิดนะ เงินหมื่นสองหมื่นเนี่ยแค่คุณทำเว็บไซต์ก็เกินแล้วนะครับ นะคุณคิดตามนะเงินหมื่นสองหมื่นเนี่ยแค่คุณจ้างทำเว็บไซต์ก็เกินแล้วนะครับ อันนี้ เราคิด ค่าบริการสมาชิกรหัสตัวแทนคุณเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับต่อปีนะ คุณฟังนะครับต่อปี มันเหมือนคุณให้ฟรีนะ มันเหมือนคุณได้ฟรีนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่คุณไปวิ่งหาที่ดินการที่คุณไปวิ่งหางานเนี่ย เงินแค่หมื่นสองหมื่นเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ มันไม่ได้พอทำอะไรหรอกครับงานยังไม่ได้เลย นะค่าโทรศัพท์ก็ยังไม่พอเลยนะครับ แต่ทำไมเราคิดถูกอย่างนี้ก็เพราะอยากให้คุณนะครับ นะ คือแพลตฟอร์มเราสร้างเสร็จแล้วนะครับเรามีธุรกิจรองรับนะฮะ ที่เหลือ เราเหมือนให้คุณฟรีๆนะครับ นะคุณก็เพียงแค่ นะมาสมัครสมาชิกรายปีแล้วก็นับ หน้าเว็บไซต์ของคุณไปนะครับคุณก็จะมีเว็บไซต์ เป็นหน้าของตัวคุณเองนะ เพื่อหนึ่ง โปรโมทธุรกิจของตัวคุณเองได้นะครับ ข้างล่างเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็น เป็นหน้าของคุณนะครับคุณทำอะไรที่ไหนยังไงนะฮะ แล้วก็มีธุรกิจของคุณอยู่ข้างล่างนะก็เป็นการโปรโมท ธุรกิจของคุณเองไปด้วยนะครับ แล้วคุณก็จะมีคู่ค้ามี partner มี กลุ่มธุรกิจ ที่อยู่ในกลุ่มเราอีก เยอะแยะมากมายนะ เอาบ้านมาแลกทองก็ได้เอารถมาแลกทองก็ได้นะเอาที่ดินมาแลกบ้านก็ได้นะ นี่คือ การร่วมกัน เติบโตนะครับ นะนี่คือการร่วมกันเติบโตเป็นกลุ่มนะครับ เอาละนะครับ สนใจ สมัครตัวแทนนะครับ ส่งเอกสารมาตามนี้นะครับ นะ เพียงเท่านี้คุณก็ได้หน้าเว็บไซต์ไปแล้วก็ เอาหน้าเว็บไซต์ไปต่อยอด นะครับเป็นตัวแทน ร่วมกับ Thai Angel Investor นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ